สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บลูเบล boo คลิปนี้นะคะทุกคนเบลก็จะมาทำสิ่งที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือลูกตากินได้ ลูกตาที่เป็นเยลลี่ทุกคนแต่ว่าวันนี้เบลจะมาทำลูกตาเยลลี่เนี่ยให้สัตว์นะคะสัตว์ของเบลก็ไม่สามารถกินเยลลี่ได้ด้วยสิแล้วจะใช้อะไรดีล่ะเนี่ย ก็ใช้ไข่ยังไงล่ะคะ อันนี้นะคะเบลก็ไปดูวิธีการทำมาเนาะเบลก็เลยประยุกต์ได้ว่าเราสามารถที่จะใช้ไข่ไก่พวกนี้นะคะแทนเจลาตินหรือผงวุ้นได้นะทุกคนอ๋อเรามีผู้ช่วยเชฟด้วยนั่นก็คือน้องกระปุกค่ะที่จะมาช่วยเรากินในวันนี้นะคะอ่ะกินนี่ไปลูก การจะให้กระปุกอยู่บนโต๊ะไม่ยากนะคะแค่เอาอาหารมาให้นะคะอันดับแรกนะคะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือ กระปุกนะคะไม่ใช่นะคะไข่ไก่ค่ะทุกคนอันดับที่สองก็คือ โมนนะคะเนี่ยเป็นแป้นเอาไว้สำหรับวงกลมนะคะอย่างเงี้ยเห็นปะสามารถทำเป็นวงกลมได้อันดับสุดท้ายก็คือนี่ค่ะสีผสมอาหารนะคะอันนี้ใช้เป็นทาเป็นแบบขอบตาที่เป็นสีๆทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะเอาไว้ทาลูกตาดำแล้วก็ถ้วยแล้วก็ช้อนนะคะไข่ไก่อันนี้นะคะก็คือเบลจะเอาแค่ไข่ขาวนะคะ
กระปุกมาแล้ว
กระปุกกัดไข่กระปุกกัดไข่กระปุกจะกินแล้วกระปุกหนูไม่ต้องมาเป็นผู้ช่วยเชฟอะไรครั้งนั้นละหนูลงไปได้ละ
กระปุกจะกินใคร
เร็วๆ ไปเลย โอ้ยเดี๋ยวนี้พี่อุ้มหนูไม่ไหวแล้วเนี่ยน้ำทิ่ม ไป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  กระปุกไปเลย เบลจะแบ่งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงแบบนี้นะคะไข่แดงเดี๋ยวเบลจะเอาไปให้เด็กๆในมื้อหน้าๆต่อไปด้วยนะคะก็จะได้ไม่เปลืองเนาะ แก เขาลืมอ่ะ
จะแตกไหมเนี่ย
แกคิดว่าคนอย่างเขาจะทำให้ไข่แตกเหรอ
เป็นไปได้
แต่ไม่ใช่ครั้งนี้
โอ้โห
เขาจัดทรงผมให้โอ๊ตไงผมโอ๊ตยุ่งอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
แกล้งน้องแกล้งน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้น้องใช่ไหม
น้อง
น้องน้องโอ้ย
โอเคพอเราได้ไข่ขาวมาแบบนี้ใช่ไหมไข่ขาวก็จะเยอะมากเราก็จะเอาไข่ขาวเนี่ยมาแบ่งเป็นหลุมหลุมหลุมนะคะ
ไปไหมเนี่ย
เทไปเลยเทไปเลยนะคะ ไม่ต้องอย่างนี้นะคะ อาชิบพอละ เหลือแค่นี้เองอ่ะ ขอเทใส่คืนอันนึงนะคะเราไม่ต้องทำสีเยอะมากนะคะเอาสีอะไรดีอ่ะโอ๊ต สีอะไรดี
สี
หนูจะเอาสีแดงเหรอลูก น้าต่างบอกว่าน้าต่างจะเอาสีแดง
หน้าต่างเลือกดิอะไรดิ
เนี่ย น้าต่างเลือกนี่ไม่มีสีนะ เอาไหนเอาสีน้ำเงินกับสีแดงเหรอ ไม่หรอกมันอยู่ใกล้เขา <laughs> อุ้ยเยอะไปไหม
เยอะไป เนี่ย แค่นี้ก็ข้นละ
ฝนตกอีกแล้วอ่ะ ตื้อ
เออตื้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 อ
ไปเอาตื้อไปเอาตื้อดู
ไป
มาคนนะคะ โห เยอะเลยอ่ะ
บอกว่าหยดหยดเดียวก็ น้อยเหมือนกันเนาะ แดงซะน่ากลัวเลยอะ
โอ้โห
โอ้โห
มีความเป็นเหมือน texture เลือดด้วยอ่ะ ดูดิ มีความเป็นแบบ
แน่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 มาแล้ว
ทำไมพวกหนูต้องมายุ่งด้วยอ่ะ ไม่เอา ประตู no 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 อยู่คนยังไม่มีความสุขเลยอ่ะ
แล้วมันดำยัง
นี่ ยายแล้ว ดูท่าเขาก่อน เอ๊ะเอาแล้ว
จากสีใสเป็นสีดำ ในที่สุดก็สำเร็จ
อันดับต่อมานะคะ เราก็ต้องเอาโมนเนาะสีไหนดีถ้าเราจะเอาไว้ได้แค่อันเดียว อันนี้แล้วกันสีชมพู
สีชมพู มันเอาสีดำลงก่อนนะ
อ้าวก็เป็นตาดำอ่ะ
อ๋อ มีความเข้มข้น
โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ แต่ว่าเบลไม่แน่ใจว่าจะละลายไหม
รอลุ้นไปด้วยกัน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาไฟอ่อนๆแล้วกันเนาะ
ได้ เดี๋ยวไฟกลางครับประมาณ2 นาที
มีความแบบบิดเบี้ยวอ่ะ
ลูกตาบิดเบี้ยวเนี่ย
ทำไงดี ต่อมานะคะ เราก็เอาเป็นตาแบบสีๆอ่ะเหมือนปีศาจนะคะทุกคน เราก็จะเอา3สีนี้นี่แหละมาทำนะคะโอ้ยสีแดงมีความเลือดสูงมากอ่ะเนาะ
โหมันข้นมากเลยอะ
เดี๋ยวเขาจะต้องตั้งใจต้องตั้งใจแล้วต้องตั้งใจ อย่างนี้
เยอะไปหรือเปล่า
อย่างนี้นะคะ อีกสักอัน
หน้าตาของคนที่ขมักเขม้นในการทำวุ้นมากนะครับ
สีส้มมาดูเป็นผู้เป็น
คือไม่ได้ใส่สีเอง
เราว่าไม่ควรจะทำตั้งแต่ต้นก็ถูกแล้ว
ก็จะใส่สีขาวตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ใส่สีขาว
เดี๋ยวดูเขาวิธีการทำมันมีอยู่อย่างนี้ใช่พอทำงี้ใช่ไหม
เหรอ ทำงี้แล้วมันทำไม
พอทำแบบนี้เราก็เทสีขาวลงไป อย่างนี้เลย
เทอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ก็เทสีขาวลงไปอย่างนี้นะ
โอ้
มันน่าจะน้อยไปอ่ะโอ๊ต
ไม่พอ
เดี๋ยวไปเอาไข่มาเพิ่มแป๊บนึง โอเคไข่มาเรียบร้อยนะคะเพิ่มอีก3ฟองเนาะเทอย่างนี้ เทอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้เลย
ให้มันครอบคลุมไปเลยเนี่ย
ใช่เทอย่างนี้ไปเลย
แล้วไงต่อ
เราก็ทำแบบนี้ เอามาปิดแบบนี้ นี้ กด กด ไหม อย่างนี้ อย่างนี้
แกเป็นอาหารของหมูแคะไม่พอ ยังเป็นของกระปุก
ไม่กวาดฉันจังเลย
เจ๊ อ้าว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 อะไรเนี่ย
พวกหนูเนี่ย รวมหัวร่วมใจกันมากเลยนะในการทำลายสิ่งของในห้องพี่เบลเนี่ย
อันนี้ต้องเวฟนานปะ
ก็ไม่รู้อะ
เหมือนเดิม
ระวังมันหกนะ
โอเค
มันหกอยู่
ได้
มาค่ะ
ดูหน้าตากัน
ถึงเวลานะคะ
อันเป็นสมควรแล้ว
มา
มาดูกัน
ดูกัน เฮ้ยเฮ้ย
เย้ เออ ว่าเป็นลูกกระตาจริงจังเอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
นี่สวยนะ
อันนี้สวยเลย เกิดจากความฟลุกนะฮะ
แต่ชิมแล้วนะรสชาติของตัวเอง รสชาติเหมือนไข่เลย
มันก็คือไข่แหละ
มันอร่อยมากกว่า
ทำไมอะ อะไรที่ทำให้บอกว่ามันอร่อยมากกว่าไง
คนสวยอย่างเขาเป็นคนทำคนเดียว
ตามตัวเองอวยตัวเอง
หน้าต่างกับประตูนะคะเราจะให้ในส่วนของสีขาวนะคะไม่เอาปนกับสีผสมอาหารนะคะทุกคนเพราะว่าลำไส้เขาค่อนข้างอ่อนเนาะ หน้าต่างอะ ทำไมอะลูกหนูไม่ใช่จับมือ พี่ไม่ได้ให้หนูจับมือพี่ ไหนอร่อยไหม อร่อยป้าพี่เป็นคนทำเองเลยนะ
กำลังแทะอยู่กำลังแทะ ยังไม่เก่งยังไม่เก่ง
กินได้อยู่นะโอ้ยอร่อยใช่ ตู้ประตูตู้ประตูโอ้ประตูงับเลยนะครับ งับไปแล้วนะครับ นี่กินอย่างช่ำชองนะครับเดี๋ยวก็ตกครับ โอ้ย
นี่หยิบกิน
ไม่ธรรมดานะครับ
เขาไม่หยิบกิน
คุณตื้อตื้อมัม ย น่า ค่ะ
ปลุกงง ปลุกงง
ปูกินไม่เป็นน่ะ เดี๋ยวเอาชิ้นเล็กๆให้ก่อน โอ้พิกเลตหนูกินเยอะมากเลยนะเอาไปไปไป ไม่กินไข่อะลูกโปรตีนกินได้กินได้ สิบะ สิบะ นี่เราเอาสีเหลืองสีเขียวให้ซาร่ากัน ไปแล้ว ค่ะ แล้วสีเหลือง นี่ไงลูกของหนูอ่ะทะเล ไม่ต้องไปแย่งเขานี่ นี่คือเขาก็กินอยู่ โอเคค่ะทุกคนก็หอมปากหอมคอนะคะหมดอย่างรวดเร็วนะคะคนที่กินเยอะที่สุดก็คือตือป้วยไก่นะคะทุกคน
คุณเห็นซีอยู่
คุณเห็นซียูซุกซนไม่เป็นไรนะคะเรายังมีเศษเหลืออยู่เดี๋ยวเราไปทำไข่เจียวให้เขากันค่ะปะ
กินหรือเปล่ากินหรือเปล่านี่ไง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 เอามาให้เลยเนี่ย เนี่ยทุกคน น้องยู โอเคก็คือเดี๋ยวไปแล้วนะครับก็คือตัดใจเชื่อใจคุณย่านะครับแต่ถ้าเชื่อใจคุณแล้วจะเชื่อใจคุณไปตลอดชีวิตเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะไปหาเบลนะครับให้อาหารเรียบร้อยแล้ว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย